เอ้ยเล็ก เล็กไปนอนในรถ โอ้เล็กนอนในรถ เล็กลงมาลูก เล็ก <laughs> ลงมาเลยลงมาเลยค่อยจะเพี้ยวรถ ลงมา ใช้ที่นอนเองเมื่อไหร่นะ เดี๋ยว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  ลงมาเร็ว ลงมาเดี๋ยวนี้ลงมาเดี๋ยวนี้ปัดเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ลงมาเลย <laughs> ลงมาเลยลงมาเลยมา มาเพ่ มา มา อันนี้ ไปไหนล่ะ ไปนอนในรถได้ไง โอ้บาปแล้วมึง เขาจะดูดฝุ่นอยู่นี่ ได้เลิกดี เลิกดีจะดูดฝุ่นรถให้ ใสสะอาดหน่อย ใช้แต่เปิ้ล หลวงปู่จะได้ ให้โชค ลูกหลาน บริวารอีกที โอ้วันนั้น วันนั้นคลิป บุญบารมีหลวงปู่ ท่านนั่งอยู่ในรถนุ้ยอยู่นี่ หลวงปู่ หลวงปู่มั่นนะเนี่ย พระ เกจิดัง ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ลูกหลานทั่ว ประเทศกราบไหว้บูชา กรอบไว้พร้อมกับเกศาของปู่จันทร์ ไว้เป็นดังขวัญกำลังใจนะครับ หลวงปู่มั่น พุทธาจโรนี่ สาธุสาธุนิมนต์ไว้ที่รถนี่เด้อ นิมนต์ไว้ที่รถ เป็นดังสิ่ง มงคล บูชาติดไว้ที่รถนี่นะครับ ให้ท่านได้ ปกปักรักษา ลูกหลาน บริวาร ที่ ใช้ยวดยานพาหนะ ไปด้วยความปลอดภัยตลอดเส้นทาง ที่สัญจร สาธุสาธุสาธุ เด้อองค์หลวงปู่เลย